ปลาบึกน้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม พร้อมกับปลาชนิดอื่นๆ เช่น ปลาสวาย ที่มีอาการน็อกน้ำจากการถูกปล่อยออกมาจากเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ถูกชาวบ้านซึ่งมีความสามารถพิเศษในการว่ายน้ำ จับเอาไว้ได้ด้วยมือเปล่า ก่อนที่จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท โดยนี่เป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี ที่เขื่อนบางลางต้องปล่อยน้ำออกมาในลักษณะนี้ทำให้ปลามีขนาดใหญ่และมีจำนวนมากครับ
แต่มังเมื่อกี้ถ่ายแล้วยังอ่ะที่ว่าได้ปลาใหญ่
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ฝนได้ตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับทำให้เขื่อนบางลางต้องปล่อยน้ำออกมาในรอบ หก ปี ซึ่งการที่ปล่อยน้ำออกมานั้นก็ทำให้ปลาจำนวนมหาศาลไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดต่างๆ รวมทั้งปลาบึกที่มีน้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัมก็ออกมาด้วย ชาวบ้านที่นี่ก็เลยมาจับปลาทำให้เกิดเป็นมหกรรมที่มีความคึกคักสนุกสนานเลยทีเดียวครับ
การปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อนและการจับปลาอย่างนี้ นานๆจะมีสักครั้ง จึงทำให้มีพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาเอง และพื้นที่ใกล้เคียงออกมาดูการจับปลาด้วยมือเปล่า พร้อมกับส่งเสียงเชียร์เป็นที่สนุกสนาน สร้างความคึกคัก เมื่อมีปลาขนาดใหญ่หลุดออกมาจากสปิลเวย์ ขณะเดียวกันคนที่มีความสามารถในการว่ายน้ำและจับปลาก็บอกว่าใช้เวลาไม่นานนักในการที่จะจับปลาแต่ละตัวซึ่งเมื่อจับได้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อทันทีครับ
สองวันนะครับ
สองวันแล้ว
ครับ
อันนี้ปลาตัวนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาสวายครับผม
ปลาสวาย
ครับ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
สี่โลครับ
สี่โล เอ่อโดดกี่ครั้งถึงได้ปลาตัวนี้
คันเดียวครับ
ครั้งเดียวได้เลยโอ้เยี่ยมมาก
ครับ
ใช้วิธีไหนครับ จับจับยังไง
เอานี่อ่ะเอามือจับอันนี้เลยคราวนี้เลย
เอ้าจับจับจับในน้ำเนี่ย
ครับ
โอ้จริงเหรอ
เออเอานี้เลยครับ
จับแบบนี้เลย
นี่ประมาณตัวตัวที่สามครับ
โอ้ตัวที่สามแล้ว
ครับ
โอ้โลถึงขายเท่าไหร่ครับนี่เขาซื้อเท่าไหร่
เพราะว่าเจ็ดสิบ
นี่คือบรรยากาศความคึกคักที่สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาซึ่งประสบภัยน้ำท่วม โดยส่วนหนึ่งก็มีรายได้จากการจับปลาขาย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอีกทางหนึ่งครับ ทีมข่าว เอ็น บี ที ยะลารายงาน